สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ย MADTOY นะครับผม วันนี้ผมตุ้ย MADTOY ก็มีของเล่นเด็ดๆมานำเสนอเพื่อนๆอีกแล้วครับ เป็นรถบังคับระดับตำนานนะครับ จากค่ายดังนะครับผม คันนั้นก็คือ Tamiya Sand Scorcher เย้ โอ้โห คันนี้ถือได้ว่าเป็นรถระดับตำนานที่ผลิตออกมาเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะครับ ย้ำนะ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า หรือเมื่อประมาณ สามสิบห้า ปีที่แล้ว โอ้โห คันนี้เป็นรถบังคับที่ไม่ใช่ของเด็กนะ บอกไว้ก่อน นี่ไม่ใช่ของเด็กนะ สิ่งที่ตุ้ย MADTOY นำมาเสนอวันนี้ครับ เป็นงานศิลปะครับ เป็นงานที่หายากครับ แล้วเป็น เป็นสิ่งของที่บ่งบอกถึงกาลเวลาแห่งเทคโนโลยีครับ การพัฒนาของเทคโนโลยีนะ เป็นต้นฉบับของรถบังคับหลายๆรุ่นกันเลยทีเดียวนะ กับเจ้าตัว Sand Scorcher นะ ช่วงล่างสุดคลาสสิก เชสซีนี่เรียกได้ว่ามีกึ่งโลหะกึ่งเหล็กครับผสมกันอยู่นะครับ เป็นเชสซีที่บ่งบอกถึงความเก่าในยุคนั้นได้เป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวครับ แล้วก็มายุคนึงเนี่ยเมื่อ สามสิบห้า ปีที่แล้วเนี่ยครับ ผ่านมาเนี่ย ทามิยานะครับเพิ่งมาจะมา release product นะฮะ เมื่อปี สองพันสิบ นี่เอง ช่วงประมาณมีนาคม สองพันสิบ ครับ เขาก็ออกตัว Sand Scorcher นะครับ ให้กับนักสะสมที่พลาดณตอนที่ว่าเขาออกมาแรกๆนะครับ และให้มาเก็บสะสมได้ใหม่ครับ ทำให้ก่อนหน้านี้ครับ คนที่ซื้อ Sand Scorcher ไปเนี่ย หรือว่าซื้อไม่ทันเนี่ย ดีใจมากๆครับ สามารถเก็บมาได้อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็เหมือนกัน ตุ้ย MADTOY ก็ต้องขอบคุณทางทามิยาด้วยที่เขาผลิตออกมาใหม่ แต่เขาผลิตออกมาจำนวนจำกัดนะ ไม่ใช่ว่าจะมีของตลอดครับ ดังนั้นหากใครตัดสินใจอยู่ อย่าลังเล รีบโทรสั่งซื้อได้เลยนะครับ วันนี้เรามารีวิวแกะกล่อง Unboxing นะฮะ เจ้าตัว Sand Scorcher นะ นี่ ให้ดูข้างๆกล่องนะครับ ข้างๆด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างอีกทีครับ นี่สังเกตดูนะครับผม ก็ก่อนจะแกะนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ สิ่งที่ผมชอบทามิยามากๆเลย ตั้งแต่เด็กๆเลยนะ เขาทามิยาเนี่ยเป็นอะไรที่เขาภาพกล่องอะสวยทุกรุ่นครับ ทามิยาเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นโมเดล ไม่ว่าจะเป็นโมเดลเครื่องบินรถ หรือแม้แต่รถบังคับ อะไรก็แล้วแต่ครับที่เกี่ยวกับทามิยาใน packaging เนี่ยเขาจะทำมาสวยงามมากๆเลย ภาพวาดนี่แบบว่าเรียกได้ว่าเอาแปะผนังโชว์ได้เลยอ่ะ ชอบมากๆครับ โอเค สิ่งที่ เราจะนำเสนอนะครับ นี่ก็คือ เป็นรถบังคับ ที่เราจะต้องประกอบเอง เย่นี่ครับผม นี่ลองดูนะ สังเกตดูแพ็กเกจเขาจะทำมา ค่อนข้างจะแยกเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูไฮไลท์เลยก่อนเลยละกันนี่ นี่เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยละกัน นี่ก็จะเป็นพวกเบ้าไฟหน้านะครับผม เบ้าไฟหน้านะ ก็จะชุบโครเมียมมาให้เรียบร้อย ตัวนี้ก็เป็นพวก roll bar ต่างๆ ตัวนี้เป็นอะไรนี่ อ่ะ ลองดูก่อนว่าตั้งได้ไหม โอเค โอเคครับ ตัวนี้นะ ก็จะเป็นในส่วนของล้อครับ ล้อนี่จะเป็นสไตล์ของ retro buggy เลยนะ ก็ ล้อหลังกว้าง ล้อหน้าแคบนะครับผม ตัวนี้ นี่เป็นโลหะนะเนี่ย เป็นโลหะครับ ทำดีมากๆครับ ตัวนี้ โอเค ห้องเกียร์ต่างๆ เดี๋ยวเปิดให้ดูทีละช่องกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะ ตัวนี้ นี่ก็เป็นตัวลูกลอกสติกเกอร์ต่างๆนะครับผม โอเค นี่ก็จะมี ในส่วนของ นี่ชัสซีครับ เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับตัวชัสซี นะครับ ตัวนี้ เนี่ยชัสซีต่างๆครับ เสาอากาศครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกล่อง ตรงช่องตรงกลางนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของ body ครับ นี่ ว้าว ให้กระจกใสมาด้วยนะ แล้วก็ body นี่เป็นอะไรที่คลาสสิกมากๆครับ ให้ให้ชมนะ นี่ใกล้ๆเลยเห็นไหมครับ เป็น body แข็งครับ ผมชอบมากทำถ้าถ้าถ้าเกิดว่าเป็น Tamiya รุ่นเก่าๆเนี่ยเขาจะทำมาเป็น body แข็งครับ ผมเป็นคนชอบ body แข็งมาก ถ้าเกิดเป็นรถแนวเรโทรเนี่ย มันจะเรียกได้ว่าไงดี เวลามันทำสีมันทำสีง่ายครับ เพราะเราพ่นจากข้างนอกมานะฮะ โอเค ตัวนี้ นี่ ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของชัสซีนะครับ ที่เราจะใส่พวก Speed Control แล้วก็ Receive ต่างๆ เป็นในส่วนของห้องเกียร์ นี่อะไรเอ่ย นี่ ว้าว Tamiya เขาให้มาเลยครับสำหรับกับเจ้าตัว นี่ Speed Control นะครับ ก็พูดง่ายๆนะว่าซื้อรถคันนี้นะ ไม่มีรีโมทนะ เราต้องซื้อรีโมทมาเอง อ่า ซื้อ servo เอง แล้วก็ในส่วนของ Receive ก็ต้องซื้อเองครับ แบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ ซึ่งตู้ MADTOY ก็มีขายทุกอย่างครับ นี่เป็นอะไร นี่ก็จะเป็นล้อ ต่างๆ นี่ก็เป็น part part ส่วนในส่วนของ body นะครับ นี่เป็นส่วนของล้อนะครับ ล้อนะ นี่ก็ ว้าว ก็เสร็จกันไปแล้วนะครับสำหรับการ ประกอบนะครับผมเจ้าตัว Tamiya Sand Scorcher นะครับผมนี่ ถือได้ว่าเป็นรถที่คลาสสิกมากๆครับแม้จะเป็นเชสซีต่างๆนะครับ สวยงามครับตามสไตล์ของรถบังคับเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วเป๊ะเลยนะครับผม มอเตอร์วางหลังครับ ในส่วนของโช้คอัพนะฮะก็ถือได้ว่าเลโทรสุดๆครับนี่ให้ดูโช้คนะตัวโช้คนะครับนี่ สุดยอดมากครับเป็นพลาสติกนะครับผมแล้วก็ผสมกับอลูมิเนียมนะครับแล้วก็มีคาร์บอนเคฟลาร์ด้วยนะครับผม เชสซีนี่ถือได้ว่า ไม่น่า ไม่น่าเอามาวิ่งลุยอะบอกตรงๆนะน่าเก็บสะสมไว้มากกว่าครับเพราะว่าตัวนี้ เวลาเขาเลิกผลิตไปแล้วเนี่ยก็ มาหาอีกทีหายากครับตัวนี้ ยางนี้เราก็ทาสีกันเรียบร้อยนะครับ body ครับนี่ body นะมีคนนั่งด้วยครับ สวยงามมากๆครับน้องเต่า น้องเต่าสุดเท่นะครับ นี่ข้างหลังนะเห็นตรงเฟืองไหมครับ ตรงเฟืองเขาก็ทดเฟืองมาแบบ เท่สุดๆกันไปเลยนะตัวนี้ อยากบอกว่าผมปลื้มมากๆครับเพราะผมอยากได้ตั้งแต่เด็กๆแล้วนะเอาพูดตามความรู้สึกเลย ตอนเป็นเด็กนี่นะรถคันนี้เขาผลิตเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ยตอนเป็นเด็กเนี่ย ไม่มีปัญญาจริงๆครับมันแพงมากมันแพงจริงครับทุกวันนี้ก็ยังถือได้ว่า ใครมีเงินนะซื้อเก็บไว้เลยครับบางทีก็หาซื้อไม่ได้แล้วด้วย แล้วมันจะมีช่วงหนึ่งนะที่ราคาทะลุไปเป็นแสนเลยครับ เป็นแสนนะครับไม่ได้พูดเล่นเพราะว่าในขายใน eBay นี่แพงมากครับตัว original ของเขานะครับผม ก่อนที่ Tamiya นะครับเขาจะ reproduct ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ reproduct มาในจำนวนจำกัดนะครับผม ยังไงถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับรีบสั่งได้เลยนะซื้อได้เลยนะอย่า โอเคครับเพื่อนๆก็คันนี้นะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมจะไม่วิ่งให้ดูนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถลูกค้านะครับประกอบเสร็จเราต้องส่งงานเขานะครับผมจะเอามาวิ่งไม่ได้นะครับผม แต่เราก็จะให้ดูกันคร่าวๆแล้วกันนะครับในระบบการทดสอบนะครับ จะเป็นระบบของการขับเคลื่อนล้อล้อหลังนะครับ เนี่ยตามสไตล์รถวินเทจแบบโบราณนะครับนี่ สังเกตดูนะครับตัวเฟรมเนี่ยนะครับผมเขาจะทำอ่อนครับเวลาวิ่งเห็นไหม ข้างหลังมันจะสั่นได้ครับ เนี่ย แบบเนี้ยครับก็คือสวยงามเดี๋ยวเราจะมาครอบ body กันให้ชมนะครับ นี่ก็เท่มากๆครับนี่ช่วงล่างนะครับ สไตล์เรโทรนะครับ ด้านหน้านะครับ ถ้าติดไฟ แอล อี ดี ไปสักหน่อยนะโอ้โห หล่อสุดๆนี่ตัวนี้นะนี่ก็ด้านหน้านะครับ เท่มากๆคนขับนะครับผม ตรง หลังคานะครับ หลังคาเนี่ยเราสามารถเปิดออกได้นะครับจะทำเป็นซันรูฟก็ได้นะครับผมตัวนี้ แบบนี้ก็สวยมากๆชอบอ่ะมันเป็นสไตล์เรโทรอะมันเราเหมือนได้เติมความฝันวัยเด็กครับ นี่ก็เป็นท่อจำลองนะครับ เท่สุดๆยางนี่ก็หายากมากๆเลยนะ เรียกได้ว่าไม่กล้าวิ่งเล่นอ่ะน่าจะเอาสะสมมากกว่าครับตัวนี้มัน หายากไม่พอครับผม ไม่รู้จะหาได้อีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับตัวนี้ เท่มากๆของแบบนี้นะบอกเลยเอามาประกอบทำสีนะรูปๆคำๆวันๆดูเอามาดูเนี่ยก็โอ้มีความสุขมากๆเลยครับ และเป็นงานลิขสิทธิ์แท้เลยนะจาก Volkswagen นะครับผมตัวนี้นะครับเขาก็จะมีติดโลโก้ของ Volkswagen ที่ในกล่องเลยนะครับผม เนี่ย แบบนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ ตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยครับ เนี่ยติดตรงนี้เลยนะ ตัวเนี้ยบอกว่าเป็นลิขสิทธิ์นะครับ จาก Volkswagen เอาเป็นว่าเท่มากๆ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการรีวิวนะ ถือได้ว่า วันนี้เป็นโอกาสดีครับที่เอาตัวนี่ Sand Scorcher นะครับรถบังคับที่หายากจาก Tamiya นะครับมาให้เพื่อนๆได้รีวิวให้ชมกันนะครับว่า รถบังคับที่เราต้องมาประกอบเองนะครับ ข้อดีนะครับก็คือมันทำให้เราภูมิใจครับว่าเป็นรถที่ผลิตจากมือเราเอง แกะกล่องหมุนน็อตแต่ละตัวด้วยมือเราเองครับมันเป็นความภูมิใจอย่างบอกไม่ถูก แล้วมันเป็นการใช้เวลากับครอบครัวครับได้อย่างมีความสุขอย่างน่าอย่างสุขใจอย่างน่าประหลาดกันเลยทีเดียวครับ เป็นการใช้เวลาในครอบครัวนะครับ คุณพ่อช่วยกันหมุนน็อตคุณลูกช่วยกันประกอบล้อโอ้โหคุณแม่ช่วยกันติดสติกเกอร์นะครับมีความสุขจริงครับทำให้สามัคคีกันในครอบครัวได้แล้วก็สำหรับคนที่ชอบชื่นชอบในการเล่นโมเดลเล่นรถบังคับครับก็อยู่ในโลกส่วนตัวประกอบก็มีความสุขไปอีกแบบครับเห็นไหมว่าของเล่นเนี่ยมันมีให้แต่ความสุขครับผม เหมือนที่ตุ้ย MADTOY นะครับพยายามนำสิ่งของดีๆนะครับมาเสนอให้เพื่อนๆนะครับได้ชมนะครับท่านใดนะครับชื่นชอบในการรีวิวของตุ้ย MADTOY นะครับแล้วก็อยากได้สินค้าคุณภาพตัวไหนนะครับโทรสั่งกับตุ้ย MADTOY ได้เลยนะที่เบอร์นี้นี่
ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด นะครับ ย้ำนะ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ร้าน MADTOY มีเว็บไซต์ด้วยนะ ดับเบิลยู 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 ดอท MADTOY ดอท คอม ย้ำนะ ดับเบิลยู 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 ดอท MADTOY ดอท คอม ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับ อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไร เรามารีวิวกัน มีของเล่นเด็ดๆที่ไหน ตุ้ย MADTOY ต้องเอามารีวิวครับ แล้วเจอกัน ไปละ บ๊ายบาย รักนะแฟนคลับทุกคน จุ๊บจุ๊บจุ๊บเย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ย MADTOY คนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด กด กด